ครับสวัสดีครับผมธวัช จรัสวรพัฒน์นะครับในอำเภอเชียงคำนะครับสืบเนื่องจากที่ได้ปรากฏทางสื่อ ครับในเรื่องของข่าวของโรงพยาบาลเชียงคำนะครับที่มีการให้ข่าวกันเรื่องว่ามีการนำศพเด็ก นะครับไป ทำเป็น ลูกกรอกอะไรต่างๆนะครับซึ่ง ก็มีหลายฝ่ายนะครับที่ไม่สบายใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางโรงพยาบาลเชียงคำนะครับท่านผอ.นะครับซึ่งท่านก็ได้รีบดำเนินการในเรื่องของตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงนะครับในวันนี้เองนะครับที่ผมก็ได้เชิญทางส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงคำนะครับท่านผู้กำกับสภ.เชียงคำ นะครับท่านสื่อมวลชนตลอดถึงผู้แทนของมูลนิธิ สยามพะเยานะครับแล้วก็มูลนิธิหลังจากนั้นก็เราก็รับฟังความคิดเห็นของหลายๆฝ่ายนะครับในโอกาสนี้ก็คงจะ ได้ข้อสรุปแล้วนะครับในเรื่องของทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน นะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ได้ข้อได้ข้อสรุปแล้วนะครับก็ จากข่าวที่ปรากฏไปนะครับมันก็สร้างเขาเรียกว่าสร้าง บั่นทอนกำลังใจเจ้าหน้าที่ไปส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมาถึงณวันนี้เนี่ยครับเราได้ทำความเข้าใจซึ่งกันแล้วกันแล้วนะครับก็คิดว่า ก็คงจะทำงานร่วมกันในส่วนของโรงพยาบาลเชียงคำแล้วก็มูลนิธินะครับได้อย่างราบรื่นต่อไปครับผม
ค่ะเด็กเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กที่เกิดมาแล้วมีความพิการของหัวใจตั้งแต่กำเนิดค่ะก็ เอ่อทางทีมโรงพยาบาลก็ได้ทำการรักษานะคะแล้วก็ ใส่ท่อช่วยหายใจอะไรหลายอย่างแล้วก็แพลนที่ว่าจะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายแต่ว่าเด็กเนี่ยอาการก็หนักมากแล้วก็วิกฤตนะคะก็เลยเสียชีวิตค่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับที่เป็นโควิดอะไรใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เป็นโควิดค่ะเด็กไม่ได้เป็นโควิด
ครับ
คือจากขั้นตอนการรับศพแล้วเกิดปัญหาเนี่ยมันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันระหว่างการสื่อสารระหว่างพนักงานรักษาศพนะคะซึ่งอยู่เวรในเวลากลางวันแล้วก็เจ้าหน้าที่รปภที่ว่าเรามอบหมายให้เป็นพนักงานเก็บศพในช่วงเวลากลางคืนนะคะกับ กับทีมกู้ภัยที่อาจจะสื่อสารกันคลาดเคลื่อนนะคะ ก็ตอนนี้เรารับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดจากจากที่เราได้ตั้งคณะกรรมการสอบนะคะเราก็ได้นำประเด็น หลายๆอย่างนะคะมาวางแนวทางการรับศพนะคะแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะก็คาดว่า ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการจัดการศพเนี่ยก็น่าจะหมดไปในส่วนของโรงพยาบาลเชียงคำค่ะ
ครับหลังจากปรากฏข่าวทางสเชียงคำก็ได้ ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังว่ามีการแจ้งความเด็กหายหรือว่ามีการขโมยศพเด็กหรือไม่ปรากฏว่าในใน อดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีการแจ้งความในลักษณะแบบนี้มาก่อนเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็ได้ส่งชุดสืบสวนออกไปหาความในพื้นที่ ก็ไม่มีสำนักไสยศาสตร์หรือว่าสำนักที่ ทำคุณไสยหรือทำไสยศาสตร์ในทำนองนี้แต่อย่างใดในพื้นที่ครับผม
น้องน้องกู้ภัยครับแล้วในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเวลานี้เรามีความเข้าใจยังไงบ้างครับ
เออที่เท่าที่ได้ปรึกษาท่านผอและที่ประชุมวันนี้นะครับ ก็ได้เข้าใจรู้ข้อเท็จจริงแล้วว่ามันเป็นการเข้าใจผิด และเข้าใจคลาดเคลื่อนกัน ระหว่างตัวญาติ กับกู้ภัย แล้วก็ระหว่างญาติกับรอพอ ครับ